สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้นี่ทีมอันนี้ทีมแก๊ง percussion นะครับ นำทีมโดยพี่ป้างนี่ อันนี้ทอมโบนนะครับทอมโบนกำลังคุยกันนะครับว่า เขากำลังประชุมนะครับเตรียมออกงานนะครับวันนี้กุดไหนะครับ นี่นะครับเป็นภาพบรรยากาศของงานกุดไห นี่ลูกๆก็กำลัง นั่งคุยกันรอเคลื่อนขบวนนะครับรอเคลื่อนขบวนรอนักกีฬา นี่แก๊งผู้อาวุโส นำทีมโดยพี่แพรวกับพี่ปั๊บ ไม่ต้องขำเลย พี่ใบตองไม่ต้องขำเลยต่อไปก็จะรับมรดก <laughs> ผู้อาวุโสนะครับนี่ วันนี้พี่แพรวกับพี่ปั๊บนะครับพี่ม.6 นะมาช่วย นะครับมาช่วยงานน้องๆนะครับก่อนไปเรียนมหาลัยนะครับว่าที่ นักศึกษามหาลัยนะครับ นี่ อันนี้ก็อีกแก๊งหนึ่งนะครับ นี่อันนี้แก๊งอะไรไม่รู้นั่งซ้อนท้ายกัน มีเด็กน้อยมานั่งเล่นด้วย อันนี้อะไรครับเล่นอ๋อเวลาว่าง เล่นดอกไม้ นี่นำทีมโดยน้ำขิง นั่งซ้อนท้ายโดยแพม แล้วก็ตามมาด้วยพีคนะครับ นี่กำลังทำเด็ดดอกไม้เล่นกับน้องฟ้า นะครับนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับเตรียม กีฬานะครับวันนี้กีฬาเทศบาลตำบล กุดไหนะครับ วันนี้กีฬาเทศบาลตำบลกุดไห นะครับเป็นภาพบรรยากาศนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ สนามบาสนะครับของโรงเรียนบ้านกุดไหนะครับ นี่วันนี้กินข้าวหรือยังพัน
กินแล้วค่ะ
กินแล้วเนาะโอเค เอาสวัสดีครับสวัสดีครับนี่ วันนี้นะครับก็มี พี่นะครับรุ่นพี่นะครับ วันนี้มีพี่เดีย นะครับนี่มีพี่เดียนะครับมาดูแลนะครับตอนนี้ช่วงปิดเรียนนะครับดูแลน้องๆนะครับ ศิษย์เก่าวงโยนะครับนี่ครับครูภูมิ นี่คุณครูดนตรีนะครับท่านใหม่นะครับมา เสริมทัพกบสนะครับนี่นะครับคุณครูดนตรีนะครับ มาดูแลลูกๆวงโยนะครับวันนี้อากาศดีนะครับคุณครูภูมิเนาะ
อากาศน่านอนมากเลยครับ
โอ้
อากาศดีครับอากาศดีไม่แดด
อากาศน่านอนมากเลย นะครับ นะครับนี่ก็เป็นคทาหนึ่งนะครับคทาหนึ่งของวง โยนะครับของกบสเรานะครับตอนนี้ก็ นี่ครับ นี่น้องๆที่เป็นคทาสองนะครับคทาสอง นี่ อยู่ด้วยกันนะครับมีวุ้นเส้นด้วยนะครับ ตำแหน่งเบลนะครับ นี่วันนี้ กินข้าวเรียบร้อยนะครับ วันนี้สู้ๆนะพานนะ อากาศดีนะลูกวันนี้ อากาศดีไม่ร้อนนะครับวันนี้อากาศดีไม่ร้อน นี่นะครับก็เริ่มมีนักกีฬานะครับนักกีฬาเริ่มมาแล้วนะครับ น่าจะใกล้ถึงเวลาที่เราจะเคลื่อนขบวนนะครับ อันนี้ภาพบรรยากาศนะครับนี่ครับนี่ก็ทอมโบนนะครับ เปรมทอมโบนนะครับนี่ อันนี้โอเว่นนะครับ โอเว่นกลอง กำลังเล่นดอกหญ้าอยู่นะครับ
ก็ไปสัมภาษณ์นะครับครู
นี่นะครับทีมปฏิคมของเรานะครับ ปฏิคมช่างภาพนะครับ กำลังนั่งดู
กำลังนั่งประเมินอยู่ค่ะ เพราะว่าเราเป็นหัวหน้าค่ะ เราต้องประเมินว่าเราควรจะถ่ายจุดนี้ นั่งดูนางงาม
กำลังประชุมกันอยู่นะครับ
ใช่ค่ะกำลังประชุม กำลังบอกทีมอยู่ค่ะ ว่าเราควรจัดการตรงนี้แล้วก็จัดการตรงนี้ค่ะใช่
โอเคนะครับ
ใช่ไม่ได้อู้งานนะคะ
นี่ จ้า นะครับนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับ นี่ก็มีวง ดุริยางค์นะครับกองดุริยางค์อีก วงหนึ่งนะครับ นี่นะครับ วันนี้นะครับเป็นกีฬาเทศบาลตำบลกุดไหนะครับ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับ เก็บมาให้ได้ชมนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูก่อนช่วงเคลื่อนขบวนอีกครั้งนะครับผม ครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
ไปถ่ายั
บ
หนูไปถ่าย MV ให้พี่